จ้าพี่น้อง หลังจากลงไลฟ์สดจ้า เก็บขวดขายก่อน เอาทุกอย่าง เอาทุกอย่างเลยพี่น้อง บ่ได้งกดอกจ้า อยากได้อยากได้ นี่จ้า เดี๋ยวไปหาถังก่อน ไปหาถังมาใส่ก่อนแป๊บนึง มาแล้วพี่น้องมาแล้ว กรีดขวดจ้า มากรีดขวด กรีดเอาแต่อันนี้อย่างเดียว เอาไอ้ สติ๊กเกอร์ออก กรีดพอได้ ค่ากับข้าว เป็นเงินเป็นทองบ่ได้จ้ะพี่น้อง ขยะบ่เป็นของถิ่มเด้อจ้ะเด้อ อย่าคิดว่าขยะขวดนี้ไม่มีค่านะคะ มีค่าหมดเด้อจ้า ร่วมเก็บได้หลาย ก็ได้อยู่เด้อจ้าเด้อ ค่ากับข้าวค่าขนมอยู่ได้ ไปขายเทื่อละเทื่อกับหมูกระทะชุดหนึ่งอยู่ได้ มามาพี่น้อง แกะขวด มีหลายเด้อพี่ถุงดำนี่ก็แม่น เอ่อ พี่น้องบ้านติดกันเพิ่นเอามาให้ เพราะว่าเราเก็บขวดเพิ่นก็เพิ่นก็เอามาให้ เอามารวมๆกัน จะมารวมๆกันพี่น้องนี่ แล้ว เดี๋ยวขยะใส่ถุงนี่ก่อน อันนี้ทิม นี่ แกะเดี๋ยวเดี๋ยวลายกันเลยใช่ไหม บานที่ก้มมาที่ปวดล้างได้บานขอโทษด้วยแป๊บหนึ่งด้วยพี่น้องเด้อ นั่งติละพี่น้องนั่ง ลาไปด้วยจากขวด ขวดเท่ากับเก็บสติ๊กเกอร์เอา แค่สติ๊กเกอร์ก็ได้ราคาอีกราคาหนึ่งจ้ะ แต่ราคาดี นี่ละนี่ละ ค่าขนมตัวนี้ ค่าขนมพี่น้องค่าขนมโอ้ ยุ่งกัดแก้ม <laughs> สงสัยเป็นยุงตัวผู้ ไลฟ์สดกะพอดีเสียงเพลงก็ติด พี่น้องเอ้ย ไลฟ์สดติดเสียง เฮ้ย มากันไป ดีนะจ๊ะ มีหยังไรดอกจ้าคลิปนี้มากรีดขวดขายซื้อจ้าเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ ฝากเป็นกำลังใจตอนไลฟ์สดด้วยนะคะ สิบแปดนาฬิกาจ้า